สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับมาว่ากันด้วยเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะครับเกี่ยวกับการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มนะครับก็ศึกษาผ่านตัวอย่างนี้เลยนะครับมาว่ากันที่ตัวอย่างแรกค่าไฟฟ้าของบ้านปรีชาเดือนนี้เท่ากับ350 บาทซึ่งแพงกว่าเดือนที่แล้ว60 บาท จงหาว่าค่าไฟฟ้าของบ้านปรีชา รวมกันทั้ง2เดือนเป็นเงินกี่บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการในที่นี้นะครับก็คือ ค่าไฟรวมกันนะของเดือนนี้กับเดือนที่แล้วนะครับ2เดือนรวมกันนั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการที่จะทราบค่าดังกล่าวออกมาเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าค่าไฟเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่าไฟเดือนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วค่อยเอาค่าของค่าไฟที่ได้ในแต่ละเดือนนั้นมารวมกันใช่ไหมครับ แต่จากปัญหาคืออะไรแต่จากปัญหาเนี่ยที่เขาบอกมาจริงๆเรามีข้อมูล เป็นค่าไฟตรงๆเป๊ะๆนี่ก็คือเฉพาะค่าไฟเดือนนี้ใช่ไหมครับแต่ค่าไฟเดือนก่อนเราไม่รู้ค่าออกมานะครับนั่นหมายความว่าเราจะต้องพยายามไปหาค่าไฟเดือนที่แล้วออกมาให้ได้ก่อนที่จะนำมาบวกกันนะครับตามคอนเซ็ปต์ที่ครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาดูวิธีทำครับ จากข้อมูลที่เขาบอกมาเนาะค่าไฟเดือนนี้โจทย์บอกมาเท่ากับ350 บาทใช่ไหมครับแล้วจากนั้นเราก็ไปหาค่าไฟของเดือนที่แล้วใช่ไหมครับซึ่งข้อมูลที่ระบุเกี่ยวกับค่าไฟเดือนที่แล้วเนี่ยมันคือส่วนไหนของโจทย์ ลองดูสิ เขาบอกว่าค่า ไฟเดือนนี้นะครับซึ่งคือ350 บาทแพงกว่าเดือนที่แล้วอยู่60 บาท พอค่าไฟเดือนนี้แพงกว่าเดือนที่แล้วก็แสดงว่าค่าไฟเดือนที่แล้วถูกกว่าเดือนนี้สิใช่ไหมครับนักเรียนมองภาพออกไหมเดือนนี้มันแพงกว่าเดือนที่แล้วแสดงว่าเดือนที่แล้วก็จะถูกกว่าเดือนนี้ ถูกกว่าอยู่เท่าไหร่ ถูกกว่าอยู่60 บาทนะครับคำว่าถูกกว่ามันก็ต้องน้อยกว่าเพราะฉะนั้นการที่จะหาค่าไฟเดือนที่แล้วก็เอาค่าไฟเดือนปัจจุบันเนี่ยที่มันแพงกว่านะครับลบออกด้วยส่วนที่มันแพงกว่าซะนะครับก็คือลบออกด้วย60 บาท ดังนั้นค่าไฟเดือนที่แล้วก็จะหาได้โดยเอา350ลบด้วย60โอเคนะครับพอค่าไฟเดือนที่แล้วต้องถูกนะต้องน้อยกว่า350นะแล้วคิดเลขตัวนี้ออกมาครับ350ลบด้วย60ก็จะอยู่ที่290 บาท แล้วทำไงค่าไฟเดือนนี้ก็รู้แล้วค่าไฟเดือนที่แล้วก็รู้แล้วแล้วทำไงอยากรู้ค่าไฟรวม2เดือนก็เอา2เดือนนั้นมารวมกันนะครับค่าไฟรวมทั้ง2เดือนก็จะเกิดจากเอา350มาบวกกับ290ที่เราได้มานะครับ แล้วจากนั้นคิดเลขตัวนี้ออกมาครับ350บวกด้วย290ก็จะมีค่าเท่ากับ 640 บาทนะครับเราก็สรุปได้แล้วครับว่าค่าไฟรวมทั้ง2เดือนเนี่ยคิดเป็นเงิน640 บาทเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับวัตถุ A มีอุณหภูมิ54 องศาเซลเซียส วัตถุ B มีอุณหภูมิลบ21 องศาเซลเซียสจงหาว่าวัตถุทั้งสองมีอุณหภูมิต่างกันเท่าใด สิ่งที่โจทย์ต้องการครับมาโฟกัส เขาอยากรู้ว่า อุณหภูมิต่างกันเท่าใดใช่ไหมอุณหภูมิต่างกันเท่าใดโดยปกติถ้าเราอยากรู้ค่าของความต่างนะครับก็คือให้เอาจำนวน2จำนวนมาลบกันนะครับมันจะรู้ว่าต่างกันเท่าไหร่ โอเคไหมเอาจำนวน2จำนวนมาลบกันซึ่งในที่นี้ก็คืออุณหภูมินั่นเองนะครับเอาอุณหภูมิอะไรบ้างอุณหภูมิของวัตถุ A ซึ่งเขาบอกมาเป็นตัวเลขอยู่ลบกับอุณหภูมิของวัตถุ B นะครับโดยรูปของการลบเราจะเอา ค่าที่มันมากกว่าเป็นตัวตั้งนะครับโอเคมาดูวิธีทำครับ อุณหภูมิของวัตถุ A ครับเขาระบุมาว่ามีอุณหภูมิ เท่ากับ54องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็วัตถุ B ครับมีอุณหภูมิลบ21องศาเซลเซียสโอเคนะวัตถุ A อุณหภูมิสูงกว่านะครับวัตถุ B อุณหภูมิต่ำกว่าเพราะฉะนั้นในการที่จะหาว่าวัตถุทั้งสองนั้นมีอุณหภูมิต่างกันเท่าใดเนี่ยเราก็จะนำค่าของอุณหภูมิ2ค่าตัวนี้มาลบกันในที่นี้เอาตัวมากตั้งนะครับ54ตั้งลบด้วยลบ21นะครับโอเคนะ54ลบด้วยลบ21พอเป็นการลบแบบนี้ครับครูย้ำก่อนว่านะครับจริงๆก็ย้ำตลอดแหละนะถ้าเจอการลบเมื่อไหร่ให้นักเรียนเปลี่ยนการลบไปเป็นการบวกให้ได้ก่อนนะครับเพราะถ้านักเรียนไม่เปลี่ยนเนี่ยนักเรียนโอกาสผิดพลาดมีสูงมากเลยนะครับเพราะนักเรียนจะลบมองแต่ตัวเลขอะนักเรียนจะไม่มองเครื่องหมายที่มันแปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นย้ำว่าต้องเปลี่ยน แต่ในที่นี้ครูหาผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับไปทดมาแล้ว54ลบด้วยลบ21ก็จะมีค่าเท่ากับ75ซึ่ง75นี้ก็คืออุณหภูมิที่ต่างกันนั่นเองสรุปครับอุณหภูมิของวัตถุทั้งสองต่างกันเท่ากับ75องศาเซลเซียสเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับสารชนิดหนึ่งมีจุดเยือกแข็งอยู่ที่อุณหภูมิลบ115องศาเซลเซียสและจุดเดือดอยู่ที่อุณหภูมิ78องศาเซลเซียส แล้วจุดเยือกแข็งและจุดเดือดของสารนี้มีค่าต่างกันกี่องศาเซลเซียส ก็คล้ายๆกันกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นะหาความต่างนะครับเวลาหาความต่างอยากรู้ว่ามันต่างกันเท่าไหร่ให้เรานำสองค่านั้นมาลบกันใช่ไหมครับโดยรูปแบบของการลบก็จะนำตัว ค่าที่มันมากตั้งนะครับลบด้วยค่าที่มันน้อย มาดูวิธีทำครับ จากข้อมูลที่เขาบอกมานะครับเขาบอกจุดเยือกแข็งนะลบ115 องศาเซลเซียสจุดเดือดอยู่ที่ 78 องศาเซลเซียสในที่นี้จะระบุจุดเดือดก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะมันมีค่าสูงกว่า จุดเดือดของสารนี้เท่ากับ 78 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็จุดเยือกแข็งครับของสารนี้มีค่าเท่ากับลบ115 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นในการหาค่าความต่างระหว่างจุดเยือกแข็งกับจุดเดือดนะครับเรา จะรู้ว่ามีค่าต่างกันเท่าไหร่ก็จะนำเอาค่า2ค่านี้มาลบกันก็จะเป็น78ลบด้วยลบ115นะครับเช่นเดิมถ้าเจอการบวกนะครับครูย้ำว่าให้นักเรียนเปลี่ยนการลบไปเป็นการบวกก่อนนะครับ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนโอกาสผิด พลาดมีสูงมากนะครับ พอเปลี่ยนการลบไปเป็นการบวกจาก78ลบด้วยลบ115มันจะกลายเป็น78บวกด้วย115ใช่ไหมฮะพอเป็นการบวกอู้ง่ายเลยมองออกสบายๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะซึ่งในที่นี้เมื่อหาผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับค่าของการลบตรงนี้จะเท่ากับ193นั่นเองนะครับเราก็สรุปได้ว่าครับจุดเยือกแข็งและจุดเดือดของสารนี้มีค่าต่างกัน193องศาเซลเซียสเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับแม่ค้าติดราคาขายส้มไว้กิโลกรัมละ40 บาทนิดเลือกซื้อส้มจำนวนหนึ่งชั่งน้ำหนักได้3กิโลกรัมกับอีก8ขีด จงหาว่านิดต้องจ่ายค่าส้มกี่บาท มาดูวิธีทำครับในที่นี้จะนำเสนอแนวคิดนะครับออกเป็น2แนวทางนะครับโดยแนวทางที่1ครับ จะไปทำการคิดมูลค่าน้ำหนัก3กิโลกรัมเต็มๆออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปบวกด้วยมูลค่าที่เป็นจำนวนส้มในน้ำหนัก8ขีดนะครับ ก็ในส่วนของ ค่าส้มน้ำหนัก3กิโลกรัมเนี่ยนะครับเต็มๆเขาขายกิโลกรัมละ40บาท3กิโลกรัมกิโลกรัมละ40บาทเราจะคิดยอดเงินนะครับออกมาได้ทำไงครับ ก็เอา3คูณด้วย40ใช่ไหมนะครับ1กิโลก็40 2กิโลก็80 3กิโลก็120นะครับก็คิดอยู่ในรูปของการคูณเพราะฉะนั้นในที่นี้3กิโลกรัมก็คิดเป็นเงิน120บาทนะครับแล้วจากนั้นเราก็มาคิดต่อด้วยส่วนที่เหลือนะครับส้มส่วนที่เหลือก็คือ8ขีดใช่ไหมครับ ซึ่งส้ม8ขีดมันจะตกราคาขีดละ4บาท อันนี้งงไหมฮะ โจทย์กำหนดไหมบอกว่าราคาขีดละ4บาทโจทย์ไม่ได้บอกมานะครับแล้วไอ้4บาทเนี่ยมาจากไหนนะครับก็เราคิดในทำนอง อาศัยข้อมูลตรงนี้เนาะกิโลกรัมละ40บาท1กิโลกรัมมี10ขีดใช่ไหมครับ10ขีด40บาทเพราะฉะนั้นขีดเดียวก็4บาทซึ่งเวลาคิดก็คือเอาอะไรนะเอา40ตั้งหารด้วย10นะครับเงิน40บาทหารด้วยจำนวนขีดนะครับก็จะเป็นราคาต่อขีดออกมาตกที่ขีดละ4บาทนะครับอ่ะแล้วคำนวณ เป็นมูลค่าของเงินที่ต้องจ่ายส้ม8ขีดนี้ได้ยังไง ก็8ขีดขีดละ4บาทก็เอา8คูณด้วย4โอเคไหมฮะแล้วคิดเลขมา8 4เป็น32นะครับก็ ส้ม8ขีดก็สรุปคิดเป็นเงิน32บาทนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมครับโดยรวมไอ้ส้มที่เอามา3กิโลกรัมกับ8ขีดเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินนะครับคิดเป็นเงินรวมทั้งหมด ก็เอา120เนาะในส่วนของ3กิโลเอามาบวกกับส่วน ของ8ขีดอีก32บาทนะครับก็คิดเป็นเงินออกมานะครับเท่ากับ152บาทเป็นคำตอบนั่นเองนะครับอันนี้แนวคิดที่1นะครับ แนวคิดที่2ทีนี้แนวคิดที่2คิดยังไงแนวคิดที่2จะคิดจากมูลค่า ของส้มที่น้ำหนัก4กิโลกรัมนะ เขาสั่งถึง4กิโลกรัมไหมไม่ถึงนี่เขาสั่ง3กิโลกรัม8ขีดแต่มาคิดที่4กิโลกรัมแสดงว่าคิดเกินใช่ไหมถ้าคิดเกินก็หักออกมันเกินมาเท่าไหร่ เกินมาอีก2ขีดใช่ไหมครับเกินมา2ขีดก็หัก ยอดเงินที่เกินมา2ขีดนั้นออกไปนะครับโอเคเนาะโดยหลักการเนี่ยจะเป็นหลักการที่ แม่ค้าในตลาด แม่ค้าขายผลไม้ขายของทั่วๆไปจะนิยมคิดแบบนี้นะครับมันง่ายดีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดส่วนตัวนะครับแต่โดยปกติอย่างที่บอกแม่ค้าเขาชอบคิดแบบเนี้ยนะครับ คิดส่วนเกินเต็มๆก่อนแล้วหักออกด้วย ส่วนที่มันเกินนะครับ ในส่วนของส้ม4กิโลกรัมครับราคากิโลกรัมละ40บาทคิดเป็นยอดเงินออกมาก็เอา4คูณด้วย40ใช่ไหม ซึ่งเมื่อคิดออกมาแล้วจะได้เท่ากับ160บาทนะครับแล้วจากนั้นเราก็ไปหายอดเงินของส้ม ที่ คิดเกินมา2ขีดเนี่ยนะครับ ก็ส้ม2ขีดขีดละ4บาทใช่ไหมครับ4บาทเนี่ยก็ที่มาเหมือนเดิมเนาะนะครับแล้วไง คิดเงินออกมา2ขีดขีดละ4บาทก็เอา2คูณ4ใช่ไหมครับ2 4ก็เป็น8บาท8นี่คือเกินมานะครับส่วนที่เกินมานะครับเกินมาจาก4กิโลกรัมเนี่ยเพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่นิดต้องจ่ายครับถ้าคิดตามกระบวนการนี้ก็คือ เอาอะไรครับ160นะครับคิด4กิโลกรัมเต็มๆหักออกด้วยส่วนที่เกินมา คือ8บาทนะครับก็จะตกเป็นเงิน152บาทเป็นคำตอบนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้จากทั้ง2วิธีนะครับมีค่าเท่ากันเลย ถึงตรงนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับในส่วนของหัวข้อเกี่ยวกับ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกการลบการคูณและการหารจำนวนเต็มนะครับก็ถือว่าเป็นหัวข้อสุดท้ายในหน่วยการเรียนรู้นี้ด้วยนะครับก็เรียนมา ครูนำเสนอผ่านมาหลายคลิปแล้วนะครับก็เพื่อให้เกิดความรู้ที่มันติดฝังแน่นในหน่วยความจำของสมองเรานะครับก็ลองทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมไปทบทวนเนื้อหาอีกรอบหนึ่งนะครับจากที่เราเคยเรียนรู้ เคยเข้าใจมาแล้วนะครับถ้าเราไม่ทบทวนเนี่ยความรู้มันจะหายไปนะเสียดายนะครับเสียดายความรู้ที่เราเคยรู้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากเพิ่มเติมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ